บ้านบีบ้านบีระวัง
Enemy in sight. Target down!
โอ้ เอเต็มเลย
Targets in sight.
เม
Tango down!
เออยู่ข้างบนอ่ะ
เม
UAV recon standing by.
สวย
Repeat, UAV recon is standing by.
Get down, sniper!
คู่
เม
สาเหตุที่ไม่เล่นกันเพราะว่า เรื่องมันกดได้
Search and destroy.
มันเหี้ยเกินไปครับนะตามตรงๆ
Destroy the objective. Bomb acquired.
แต่ว่าพี่ชอบครับ พี่ชอบผมก็จะได้กดให้ตามนั้น
โอ้ยสไนบนหลังคาแล้วก็ตัวข้างล่างอีก เวรกรรมจริงไม่น่ารีบปลุกเลย
เฮ้ย ขนาดอยู่บนบ้านบีนะ
Got the bomb.
มันจะเอามีดมาล่อนะพี่เอ้ยเกือบไปนะ
Target's in sight! Sniper!
อื้อหือ หลวงพี่เอาจริงสิ
Target down!
We lost the bomb.
เฮ้ยโอ้โห
Bomb acquired.
เก็บให้ได้นะตัวเดียวอย่าแพ้มันนะ
มันใช้อะไรอ่ะ ICR เหรอ
อยู่บีมันอยู่บี
พี่มันใช้ ICR ใช่ไหมเมื่อกี้
The bomb has been planted.
อะไรนะครับพี่
มันใช้ ICR ใช่ไหม
โอ้ยไม่ได้ยินอะไรเลยพี่เสียงรับมา
I'm hurt! Changing mag!
ว้ายแพ้
ICR วะ
เข้าไปอยู่ซ้ายมือ
Last man standing.
เฮ้ย
Finish it.
ไม่นะ
โบะโบะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
พี่หลบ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 ล่อมันล่อมันล่อมัน
หลวงพี่หิวเหรอถามจริง
เลยอ่ะ
กดผิดกด
Bomb defused.
สไลด์ไปโอ้
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
ไอ้ตรงเมื่อกี้มันสไลด์ไม่ได้นะ สไลด์แล้วติดทันทีอ่ะ
พยายามไม่ตายแล้วกัน แต่ว่าทำไงได้อ่ะโดนรุมกระทืบตลอด
Destroy the objective.
ผมเก็บระเบิดอะพี่
Got the bomb.
โอ้สไลด์มันก็แม่นจังบางที รู้ดีจัด
Enemy contact!
โอ้โหเหี้ยแลกกันไปคนละครึ่งเลยเวน โอ้ยเหี้ยเนี่ยแหละมันจะตึงเปี้ยอย่างเงี้ยแหละ
Enemy contact. Sniper! Sniper down.
ผมว่าคราวนี้ไม่ไปมุมเดิมอีกแล้ว
Sniper!
เล่นมุมเดิมทีไรโดนสไนล่อทุกทีเลย รู้ดีจัด
เพื่อนยิงให้อยู่ นั่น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  ซ้ายซ้ายข้างบนอ่ะพี่มะนาว
Enemy contact.
เออนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
Enemy contact.
มันลงไปแล้วนะ
Reloading.
หลังก็เข้าอีกงามไส้
Cover me.
เพื่อน
I'm down.
สวยเพื่อนแม่งเอาจัด
Target down.
สวยครับ
Reloading. Cover me.
เพื่อนโดนอยู่เพื่อนโดนอยู่พี่มะนาวช่วย
You were the last one.
มันเอามีดล่อ
Enemy in sight!
หน้าเลยพี่มะนาว
Enemy contact.
Bomb acquired.
สวยแล้ว
พี่น่าจะเก็บปืนผมเล่นเลยนะเมื่อกี้
ไปเลยพี่
Got shot.
อุ้ยเกือบไปแล้วพี่
วัดไปเลย
Nice work. Get ready for the next round.
ไปเลยวัดไปเลย
ไอจังหวะเมื่อกี้ถ้าเป็นผมอะผมโล่งแน่เนี่ย
ผมไม่เข้าบีแล้วมันเล่นบีกัน เล่นเอดีกว่าเล่นเอดีกว่า
ทนายมันหลักบ่อยมากผมไม่เก็บระเบิดแล้วนะ
ปล่อยบีไปเลยปล่อยบีขึ้นมาเลย
แต่ว่าบีอะไรผมเข้าไปข้างใน
เล่นบีกัน
Grenade! Reloading!
Lost the bomb.
อ้าว
Bomb acquired.
ไหนวะ
บนนะบนนะ
Tango down.
เอา
Sniper down. Reloading! Cover me!
ใครโดนเธอไหมพี่เนี่ย
ไม่รู้
มึงวางนะ วางเลยล็อกบอลให้อยู่
บีอย่างโล่งเลย
วางเลยวางเลยล็อกบอลให้อยู่
Bomb has been planted.
สวย
อ้าวกำลังกด
Nice work. Get ready for the next round.
เล่นด้วยแล้ว
เมื่อกี้เพื่อนเขาวางเธอไหม เอ้ยไม่ใช่เขาวางทิศไม้เอาไว้อะ
Destroy the objective. We got the bomb.
ตรงบีนี่แหละ บันไดทางเข้า
Targets in sight. Targets in sight. Reloading.
ตัวนึงมันเข้าไปในบีแล้ว มันถือมีดอยู่ มันเป็นการทิปไม้ให้เรานะ
โอเคครับบนไหนนะบนไหนนะ
Enemy in sight. Sniper!
ว่าไงสไน
Targets in sight.
จะทำอะไรเหรอจ๊ะ
Targets in sight.
อุ้ยยังไหว บีโล่งแล้วนะ
The bomb has been planted.
มันอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ฐาน
ไปได้
สวยครับ
Nice work. Get ready for the next round.
พี่มาว่า
ตึงจัดวันเรา
โอ้ยเจ็ดแม่สังหารไปเจ็ดตึงเกิน
<laughs>
Defend the objectives.
ผมได้แค่ไม่กี่คนเอง
The enemy has the bomb.
พี่
เมื่อกี้ผมกำลังจะกดใช้รถวิ่งไปหาแม่งเลย
ไปบีนะ
อืม ล่างมาเหรอ
มาเล่นไหนมาเล่นไหน
พวกเราวิ่งโถ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเอเล่นเอเล่นเอมาเล่นเอ
ติดที่อะไรวะ
Get down!
สไนด์ฐานพี่ เกือบตายนะ มันบุกเข้ามาบีแล้ว
Bomb has been planted.
มันวางเออ่ะ ตายหนึ่ง
มีไหม
โอ้ย
Sniper!
ก่อนนี้ก่อน บ้านบีบ้านบีระวัง
Enemy in sight.
โอ้
อื
เอเต็มเลย
ม
Targets in sight.
มี
เออยู่ข้างบนอ่ะ
มี
UAV recon standing by.
สวย
Repeat, UAV recon is standing by.
Get down, sniper!
คู่
มี
น่าจะ ไม่ทันไม่ทันถอยถอยถอยพี่ถอย
เออไม่เป็นไร
เอาคิวไปให้มันเลย
We lost that round, but it's not over yet. Ready up.
เอาเท่เอาเท่เอาเท่ จังหวะเมื่อกี้อย่างเท่อะ
เฮ้ย ถ้าแปดก็ตามผมไม่ทันหรอกผมกู้ผมใช้กู้ระเบิด
Defend the objective.
กันไว้อยู่
They have the bomb.
อืม เดี๋ยวเอดูให้บีเลยพี่เอ้ย
มาแล้วเอหมดเลย
บีเข้าหนึ่งตัว
นี่ใช่ไหมพี่
เอหมด
บีตายไปแล้วสองตัว ช้อนฟิตอยู่ข้างบน
Enemy contact.
กำหมัดเลย
Need.
ไม่น่าโดนหลวงพี่ เอ้าหลวงพี่ใช้กระสุนระเบิดเหรอ
ใช่กระสุนระเบิดเต็ม
damage มันเบาไง
Enemy has dropped the bomb.
แต่ระเบิดหนักที่ไหน สวยพี่
Nice work. Get ready for the next round.
10แล้ว10แล้วเฮ้ยใครบอกว่า ใช่ 9 9 9 9
ที่ฝั่งนั้นเพื่อน
หนาวนะพี่ผมหนาวจัดเลยอ่ะขึ้นมาอยู่
Objectives. Enemy has the bomb.
หนาวซะงั้น โอ้โห พี่ผมฆ่าไป10 คนแล้วนะ
ชื่ออะไรพี่
เออ เธอไม่ตายไปสอง
They have the bomb.
อือหือ ไม่ทันว่ะ เก็บกระตุกอีก
Bomb spotted.
มันอยู่บี
งั้นหนักเลยพี่ แกชนะละ สวยพี่
สวย
ได้อีกคลิปแล้ว <laughs> ได้อีกคลิปแล้ว ไม่นะ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
ลองดู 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 โบะ โบะ
โอ้โห เยี่ยมบ้านหัวแตก
แล้วดูแล้วดูแล้วดู
Enemy in sight.
เออ ปุ๊ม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